เลื่อนกันอีกแล้วนะครับสำหรับงบการเงินแล้วก็แบบแสดงรายการภาษีภงด50ใครที่เป็นนักบัญชีผู้สอบบัญชีรวมถึงเจ้าของธุรกิจที่จดทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนพี่หนอมสรุปให้ฟังในคลิปนี้ครับตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยมันมีการประกาศนะครับของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็กรมสรรพากรนะครับในการยื่นแบบแสดงรายการทั้งงบการเงินแล้วก็ภาษีแต่ว่าเขามีการเลื่อนให้ซึ่งหลายคนสงสัยว่าเลื่อนแบบไหนยังไงนะครับณตอนนี้เนี่ยวันที่30 เมษายนพี่หนอมสรุปข้อมูลทั้งหมดให้ฟังกันแบบนี้นะครับเริ่มที่ตัวแรกก่อนก็คืองบการเงินนะครับสำหรับงบการเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเลื่อนการส่งงบการเงินแต่ว่าจะเลื่อนให้เฉพาะบริษัทนะครับในกรณีที่มีการเลื่อนวันประชุมคือเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับในช่วงที่เป็นโควิดแบบนี้นะฮะช่วงที่มันแบบมีการปิดพื้นที่ควบคุมพื้นที่ต่างๆเนี่ยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาก็ประกาศออกมาบอกว่าถ้าเกิดจังหวัดไหนหรือพื้นที่ไหนเนี่ยมีการควบคุมการเข้าออกมีการควบคุมเวลาต่างๆแล้วทำให้ไม่สามารถจัดประชุมได้เนี่ยในช่วงวันที่26 เมษายนถึง30 เมษายนเขาก็จะมีการเลื่อนวันประชุมให้ก็คือสามารถขออนุมัติเลื่อนวันประชุมได้ทำเป็นหนังสือชี้แจงว่าทำไมต้องเลื่อนวันประชุมซึ่งการเลื่อนวันประชุมนี้สามารถเลื่อนได้สูงสุดเป็นระยะเวลา1เดือนเกิดยังไงกับบริษัทปกติเนี่ยกฎหมายคือต้องมีการประชุมเนาะภายใน4เดือนหลังจากปิดรอบบัญชีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพออันนี้เขาขยับวันประชุมให้เลื่อนอีก1เดือนยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับบริษัทที่ปิดรอบบัญชีครับ31 ธันวาคม 2563 ปกติต้องประชุมวันสุดท้ายเนี่ยคือ30 เมษายนแต่ว่าพอมีประกาศตัวนี้เนี่ยในพื้นที่เสี่ยงในพื้นที่ควบคุมพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้สามารถเลื่อนวันประชุมนะครับได้สูงสุด1เดือนก็คือเลื่อนไปถึงวันที่31 พฤษภาคม 2564 ได้พอเลื่อนได้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้การส่งงบการเงินเนี่ยเลื่อนตามไปด้วยได้เพราะว่าเมื่อประชุมอนุมัติงบแล้วในวันที่31 พฤษภาปกติกฎหมายจะให้ส่งงบการเงินเนี่ยภายใน1เดือนหลังจากวันที่มีการประชุมอันนี้คือช้าสุดเนาะก็คือพอประชุมเสร็จต้องส่งภายในเดือนหนึ่งดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่างบการเงินเนี่ยสามารถส่งได้ช้าที่สุดคือวันที่30 มิถุนายนนะครับ2564 แล้วก็มันก็แน่นอนมันจะมีในช่วงนั้นมันก็จะมีเรื่องของการส่งแบบบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นภายใน14วันก็คือ14มิถุนาอันนี้ก็ถ้าเป็นนักบัญชีน่าจะพอเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ว่าพูดง่ายๆให้เข้าใจแบบกระชับก็คือว่ากรมพัฒน์ทำให้เราสามารถส่งงบการเงินเนี่ยได้ช้าไปอีก1เดือนแต่ให้เฉพาะบริษัทเพราะบริษัทเนี่ยมันมีการนัดประชุมผู้ถือหุ้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าห้างหุ้นส่วนนะครับหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับกฎหมายนี้ไม่สามารถใช้ประกาศฉบับนี้ได้เนื่องจากว่าเมื่อเขาเลื่อนให้แล้วเนี่ยเขาเลื่อนให้เฉพาะคนที่ประชุมเนาะห้างหุ้นส่วนเนี่ยเขาไม่มีการประชุมดังนั้นห้างหุ้นส่วนต้องยื่นงบการเงินตามเดิมครับก็คือยื่นภายในวันที่31 พฤษภาคม 2564 ไม่ได้รับสิทธิ์เลื่อนดังนั้นในฝั่งงบการเงินเนี่ยจำไม่ง่ายบริษัทได้เลื่อนไปเดือนหนึ่งห้างหุ้นส่วนไม่ได้เลื่อนดังนั้นใครเป็นบริษัทถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะก็มีสิทธิ์ได้เลื่อนนะครับก็อันนี้ก็จำไว้แต่ว่ามันต้องทำหนังสือชี้แจงเรื่องของการเลื่อนวันประชุมอะไรแบบนี้ตามขั้นตอนของมันไปนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนี้แนะนำอ่านเพิ่มเติมในเพจ TAXBugnoms ได้นะฮะขายของนิดนึงอ่ะทีนี้มาเรื่องแบบแสดงรายการภงด50 บ้างแน่นอนว่ารอบบัญชีนี้ผมพูดในรอบ31 ธันวาคม 2563 นะคือปิดสิ้นปีที่แล้วเนี่ยปกติเนี่ยมันก็ต้องมีการส่งแบบแสดงรายการภายใน 150 วันถูกไหมครับถ้าเป็นภาษีเขาจะให้ส่งภายใน 150 วันหลังจากวันสิ้นรอบนั่นก็คือประมาณวันที่ 30 พฤษภาแต่ว่ากรมสรรพากรออกมาอีกแบบนึงครับกรมสรรพากรออกมาเลยบอกว่าให้เลื่อนเลยฮะแบบภงด50เนี่ยสำหรับบริษัทและห้างหุ้นส่วนแน่นอนเพราะมันได้ทั้งคู่เพราะมันเป็นนิติบุคคลทั้งคู่ได้ทั้งคู่เลยคือการเลื่อนแล้วเลื่อนมาให้ 1 เดือนให้ไปส่งในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ได้ซึ่งวันที่มันจะเริ่มตรงกับบริษัทเมื่อกี้ของกรมพัฒน์ใช่ไหมแต่เท่านั้นยังไม่พอครับกรมสรรพากรมีเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าต้องเป็นการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นไม่ได้ให้แบบสำหรับแบบกระดาษคือถ้าใครยื่นแบบกระดาษเหมือนเดิมก็ต้องนำส่งภายใน 150 วันเหมือนเดิมนั่นคือภายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งสิ่งที่กรมสรรพากรจะต่างจากกรมพัฒน์นิดนึงครับก็คือมันมีกรณีของที่เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อันนี้ถ้ามีการประชุมในวันที่ 26 ถึง 30 เมษายนแล้วไม่สามารถประชุมได้เคสของนิติบุคคลหรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์พวกนี้ต้องมีการยื่นคำร้องที่เว็บไซต์กรมสรรพากรเพิ่มเติมด้วยถ้าไม่ใช่กลุ่มตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอันนี้ auto เลยนะฝั่งสรรพากรนี่ไม่ต้องยื่นอะไรเลยถ้าคุณไม่ใช่นิติบุคคลในฝั่งของตลาดหลักทรัพย์คุณไม่ต้องทำก็คือถ้าเป็น SME เป็นธุรกิจทั่วไปที่ไม่จดทะเบียนตลาดจบก็เลื่อนได้เลยครับขอยื่นผ่านเน็ตก็พอภายใน 30 มิถุนาแต่ถ้าเป็นในตลาดหลักทรัพย์มันจะเพิ่มมานิดนึงก็คือว่าต้องมีการยื่นคำร้องไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรด้วยภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564ผมสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ฟังเมื่อกี้แล้วงงแบบโอ๊ยปวดหัวพี่หนอมพูดอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยเอาแบบนี้แล้วกันสรุปคือถ้าเป็นบริษัทนะฮะที่มีอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไม่สามารถประชุมได้ตามที่กำหนดเนี่ยสิทธิ์ที่คุณจะได้คือคุณสามารถยื่นงบการเงินได้ช้าสุดคือ 30 มิถุนายน 2564 พร้อมกับยื่นแบบภงด50 ที่สรรพากรเนี่ยภายใน 30 มิถุนายน 2564 ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนนะห้างหุ้นส่วนจะยื่นงบได้ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 แต่ถ้ายื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแบบภงด50 เนี่ยจะยื่นได้ถึง 30 มิถุนายน 2564 สองต่างกันนะบริษัทห้างหุ้นส่วนถ้าเป็นบริษัทตลาดทรัพย์มีข้อจำกัดเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็คือว่าถ้ามีการประชุมนะในวันที่ 26-30 เมษายนแล้วประชุมไม่ได้เนี่ยต้องมีการยื่นคำร้องเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรด้วยภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เป็นแบบนี้โดยสรุปทั้งหมดข้อดีของภาษีคือมันขยายเวลาไปได้อีก 1 เดือนถ้ายื่นผ่านเน็ตอันนี้เป็นการชะลอเวลาการจ่ายภาษีได้ด้วยผู้ประกอบการก็ได้ประโยชน์ด้วยนะเพราะว่ามันก็จ่ายได้ช้าลงอีกเดือนหนึ่งถ้าเป็นการยื่นผ่านเน็ตนะย้ำอีกทีนะฮะยื่นผ่านเน็ตเท่านั้นนะประมาณนี้ครับหวังว่าจะช่วยให้เข้าใจมากขึ้นนะครับถ้ายังไงมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือว่าจะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage TAXBugnoms ก็ได้นะครับผมตามนี้ฮะขอให้ทุกคนจัดการเรื่องภาษีจัดการเรื่องยื่นงบการเงินอย่างมีประสิทธิภาพเป็นกำลังใจให้นักบัญชีผู้สอบบัญชีรวมถึงเจ้าของธุรกิจทุกคนครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms ในทุกช่องทางที่คุณได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับดูในช่องทางไหนก็ฝากกดติดตามในช่องทางนั้นไว้ด้วยแล้วกันนะครับพบกับคลิปตอบปัญหาภาษีแบบนี้นะครับได้ทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับยังไงติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ